เมนูข้าวผัดแฮมไข่กุ้ง by เจนิ่ม อะไรวะ เจนิ่มวะ by เจเข้าครัว เอาใหม่ใหม่ใหม่3 4ชอบมากชอบน้อยใส่เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะหั่น กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า เล็กเนื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊เข้าครัว by WEENA LIFE นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเลยค่ะ ที่เราใช้น้ำผัดของร้านเรานะคะ Atommix ครัวบ้านตอม น้ำผัดอเนกประสงค์ที่ทำอะไรก็อร่อย วันนี้เรามาทำเมนู ข้าวผัดแฮมใส่ไข่กุ้งกัน เมนูที่เด็กๆชอบมาก ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาแฮมมาหั่นก่อน ชอบมากชอบน้อยใส่เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะหั่น เราก็จะหั่นเป็นเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่เป็นลูกเต๋าแบบนี้ เราก็จะใส่ประมาณ3แผ่น เสร็จแล้วเราก็มาเปิดไฟ ต้องแรงมาก ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นิดเดียวก็พอ ให้มันนี่ เดี๋ยวข้าวมันจะ แฉะ เดี๋ยวรอ กระทะร้อน ไข่ แต่เราตอกใส่ถ้วยก่อนเพราะว่า เดี๋ยวไข่มันจะเสีย ค่ะเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้วเราก็จะเอาแฮม ที่เราจะผัดนะคะ ใส่เข้าไป ก็จะผัดเขาให้มันแบบว่าเกรียมๆนิดนึงจะกรอบๆหน่อยนะคะ ความกรอบของแฮมแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ถ้าชอบกรอบมากก็ ทิ้งไว้ให้นานหน่อย เห็นไหมคะเขาจะเริ่มแบบ ความเป็นสีแบบเกรียมๆเดี๋ยวขออีกหน่อยหนึ่ง ให้มันกรอบๆสีของเขาเริ่มได้แล้วเห็นไหมคะ มีความแห้งนิดนึงละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไป แล้วก็ขยี้ ให้ไข่สุก แล้วเราก็จะใส่ข้าว เราก็จะผัดข้าวนะคะกับไข่ให้เข้ากันก่อน กับแฮมกับไข่เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักนะคะผักนี้ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปใส่หมดเลยแล้วกันชอบกิน เราก็จะมี หัวหอมใหญ่ เลื่อนไปค่ะ ผักนี้เราสามารถใส่ที่เราชอบใส่ลงไปได้เลยถ้าใครชอบแบบ มีคะน้าก็คะน้ามาใส่ได้นะคะ ใส่มะเขือเทศ อ๋อเราลืมไปเดี๋ยวเราปิดก่อนแป๊บนึงเอามะเขือเทศ นะคะแล้วก็จะหั่นอีก เป็นเล็กๆสำหรับใครที่ชอบ ใส่เยอะๆค่ะมะเขือเทศช่วยให้ผิวเราสวยเม็ดเราออกไม่ต้องใส่เยอะ ช่วยให้ผิวเราสวยนะ หั่นยังไงก็ได้ใส่เข้าไปเถอะ เม็ดออก เสร็จแล้วก็ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาที่ นางเอกของเราก็คือ น้ำผัดอเนกประสงค์ครัวบ้านตอม มีขายที่ร้าน Atommix นะคะใครสนใจมาซื้อได้ค่ะขวดละ35 บาท สามารถเอาไปผัด ต้ม ทำราดหน้าทำก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วผัดมาม่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะน้ำผัดเราสามารถทำได้หลากหลายเมนูต้มจืดก็ได้ ผัดก็ดี อเนกประสงค์จริงๆผัดกะเพรายิ่งอร่อยเลยค่ะซื้อไปเถอะซื้อติดครัวไว้สำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบมีเครื่องปรุงอะไรมากมายเยอะแยะซื้อน้ำผัดของเราไปได้เลยค่ะขวดเดียวเท่านั้นหลากหลายเมนูมากขวดละ35 บาท180 ml นะคะ ทีนี้เราก็คนค่ะ คนแล้วก็บี้บี้บี้เขา ให้เข้ากัน หอมมาก ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นก็จะทำได้หมด เพราะว่า มีน้ำผัดมาเป็นตัวช่วย น้ำผัดเราสามารถเพิ่มได้นะคะ เพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ความชอบเลย ใครชอบแบบรสจัดก็ใส่เยอะหน่อย เรามาชิมดู อร่อย แต่ขอเพิ่มอีกนิดนึง เห็นไหม ใช้ไปนิดเดียวเอง ได้ข้าวผัดจานมาเริ่มเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว กับข้าวผัดของเรา พอดีเป็นคนชอบ ทานมะเขือเทศเละๆเดี๋ยวขอผัดอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะปิดไฟ โรยด้วยต้นหอม ถ้าปิดไฟแล้วก็โรยต้นหอมไปเลย น่าทานไหมล่ะ สีสันสวยงาม น้ำผัดของเรานะคะ คนละ35 บาทนะ ต้มได้ ผัดได้ หลากหลายเมนูมาก เห็นไหมคะ สีสันสวยงาม ใส่ไข่กุ้ง เพิ่มความกรุบกรุบกับไข่กุ้ง เมนูนี้เด็กๆชอบใส่ไข่กุ้งเยอะๆ เด็กๆชอบค่ะ นี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เมนูง่ายๆ เมนูข้าวผัดแฮมไข่กุ้ง by เจนิ่ม อะไรวะ เจนิ่มวะ by เจเข้าครัว เอาใหม่ใหม่ใหม่เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูเจ๊เข้าครัววันนี้เรามีเมนูข้าวผัดแฮมโรยไข่กุ้ง by ช่อง WEENA LIFE ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง WEENA LIFE ด้วยนะคะ เราจะมีคลิปดีๆ เมนูง่ายๆ ที่ใครทำก็ได้มาฝากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย